มีเรื่องอะตักเอ้ย
เล่ามาเลยพี่ผมรอฟังอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องเล่าที่หมายถึงเนี่ยตอนนี้นะมันมีเด็กพิเศษอะ
เด็กพิเศษก็หมายความว่าใส่ไข่เพิ่มสัก2 ฟองพิเศษ
มันไม่ใช่เด็กพิเศษแบบนั้น นี่ไปกินอะไรมาขยันเล่นมุกเหลือเกินเนี่ย
หยอกเล่นนะครับจาจ๋า
บอกว่ามันมีครอบครัวหนึ่งพาลูกไปตะลอนไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ปิดตาลูกหยิบของมาหยิบสิ่งอะไรมาก็ขายได้หมดเลยอะ
ที่ปิดตาใช่ไหมฮะ
ปิดตา
ผมก็ตามดูข่าวอยู่ฮะอาจารย์
เป็นไงบ้างอะ
ผมไปดูเนี่ยในไลฟ์สดของพี่เอ็มหัดเทพไปฮะ ปิดตาเนี่ยใช่
ปิดตา
หลวงปู่โต๊ะ
องค์เป็นล้านนะ ไม่ใช่พระปิดตาหมายถึงพ่อเนี่ยพาลูกไปแล้วไปปิดตาหยิบไปนู่นมาให้ลูกทายหยิบไปนี่มาให้ลูกทายลูกก็ทายถูกหมดเลยเห็นวันนี้เขาจะมาโชว์ที่นี่นะ
นั่นน่ะสิจานจ๋า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
มาสองคนเลยลูกชาย
ไม่ใช่พ่อป่ะฮะ
ไม่ใช่ หนูเป็นน้องพี่เขาครับ
อ๋อนี่เป็นน้อง
ลูกชายผมเอง
ลูกชายของพี่
ถูกต้อง ผมใช้คำว่าลูกเทวดา เขาเรียกเด็กตาทิพย์
เด็กตาทิพย์
เดี๋ยวจะหาว่าโกหกไอ้หนูลองเลย หนูเห็นไหมลูก
เห็นครับ
เห็นอะไรลูก
เห็นว่าพี่คนนี้ล่าสุดไปบุรีรัมย์เรียกเด็กมาครับ
อันนี้มันมาเลยเหรอ
ผมว่านะฮะไม่ใช่ตาดีหรอกปากแม่งดีฮะ
แล้วก็
ไปเรื่อยไป
เรียกมาแล้วก็หน้าไม่ตรงปกครับแล้วก็ไล่กลับแต่ก่อนกลับให้ตังค่าตัวปกติครับแต่ว่าหอมซ่องก่อนแยกกันครับ
ทายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่
ถูกก็เปล่าถูกก็เปล่าถูกก็เปล่า
ไม่ถูกฮะไม่จริงเลยพี่
เอางี้ดีกว่าลูกผมตอนนี้มองไม่เห็นแค่เอามือสัมผัสเด็กตาทิพย์รู้เลยว่าเขาสัมผัสอะไร คุณยิงนี่มันต้องบอกอะไรลองมือสัมผัสลูกเอามือสัมผัสได้
โห อันนี้ผมเป็นเด็กผมพูดได้ป่ะครับ
พูดได้ลูกเราเด็กพิเศษ
คือเด็กไง
ที่ผมจับอยู่นี่เป็นอวัยวะ
ใช่บอกใช่ไม่ใช่บอกไม่ใช่นะคุณ
อาจจะเป็นแก้ม
นึกว่าเราทำจมูกอะไร
อาจจะเป็นแก้ม
เราเปลี่ยนคนเราเปลี่ยนคนคุณลองดูได้นะ
เอาได้
ลองลูกชายผมได้เลย
เฮ้ยแล้วอีกคนนึงคุณทายอะไรได้
คือผมทายไม่ได้แต่ปิดตาผมสามารถเห็นอะไรได้ครับคือผมเคยปิดตาแล้วก็เดินจากกรุงเทพไปชลบุรีครับ
โอ้ปิดตาเดินจากกรุงเทพไปชลบุรี
ครับ
รถไม่ชนเหรอ
ไม่ผมปิดข้างเดียวครับไม่ผมปิดข้างเดียวครับ
ดีสมาธิสง่าลูกดีได้
เอางี้ผมไม่เชื่อหรอกนะเรื่องพวกนี้นะมันหลอกกันได้ไง
พ่อเขาไม่เชื่อครับ
โอ้ยคุณถ้าคุณไม่เชื่อผมลองทดสอบลูกผมดูไหม
ได้ดิผมอยากเห็น
ไปลูก พร้อมนะลูก
ครับ
ครับ
อันนี้จะให้ทายอะไร
ยกมือว่ากี่นิ้ว
นี่เขาหันหลังนี่นะ
หันหลังผมยกผมนับ1 2 3ยกพร้อมกันคุณอาจจะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เด็กสองคนนี้ลงกินเนสบุ๊กไปดูคุณไปเปิดดูได้กินเนสบุ๊กจะมีชื่อลูกผมสองคน
คนแรกชื่ออะไร
โกะ
แล้วเนี่ย
แกะ
โกะกับแกะ เดี๋ยวลองไปหาดูดิ
โกะกับแกะ
ที่มันจะได้ยัง
ยกมือลงกิน
วิคุณไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ลูกผมเก่งอยู่แล้ว สมาธิตั้งมั่นพร้อมนะ1 2 3
เฮ้ย
สมาธิ นิ่งๆ1 2 3เอาลง1 2 3 1 2 3สมาธิดีสง่าสง่า1 2 3เป็นไง
ผมไม่เชื่อ ผมยังไงผมก็ไม่เชื่อขอโทษนะมีกระจกอะไรป่ะน้องโทษทีนะ
มีครับ
เห็นใช่ไหมน้องเช็คหน่อยเช็คหน่อยเห็นอะไรเปล่า
อ๋ออย่ายืดครับอย่ายืด
ทำไมเขาไม่ให้ผมทำอะไรเลยอ่ะไม่ให้ผมเช็คอะไรเลยอ่ะ
โอ้คุณลุงเช็คหน้ากลัวคุณลุงยืดไปนู่นเลยครับ
คุณดูแค่กระจกพอคุณ
อ๋อ ไม่มีนะอ่ะขออีกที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 
พร้อมสมาธิตั้งมั่น1 2 3 1 2 3
บ้าไปแล้วเนี่ย
1 2 3 1 2 3 1 2 3นี่สมาธิสง่าใช้ได้ตั้งมั่น
คนแบบนี้มันง่ายๆน้องผมก็ทำได้
ใครทำได้
โถเริ่มแรกมันจะไปยาก
ไม่ได้หรอกพี่
ไอ้เหี้ยมันก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อย
เด็กพิเศษนะพี่นะแล้วพี่เอา
ๆมึงต้องมั่นใจในตัวเองมึงต้องมึงเปิดตายังทำได้เลยมึงปิดตาก็ได้
ขอดู
พร้อม1 2 3 1 2 3ลูกคุณเก่งมากเลย ไอ้เหี้ยกูบอกเรียงไปก็เรียงไปเรียงไป
ถูกป่ะเมื่อกี้นี้
ถูกเหี้ยอะไรแล้ว ก็นัดกันแล้วว่าเขาขออีกทีได้ไหมขอเรียงมันจะไปยากอะไรก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆขออีกทีมาพร้อมแล้วไปแล้ว1 2 3หลันหลันหลันไอ้สัตว์ หนูเก่งมากลูกหนูเก่งมาก
ขออีกรอบครับปิดตา1 2 3 1 2 3โอเค
เขาไม่เรียงเลขกันเลยอะลูกพี่
นั่นน่ะสิขนาดมึงเรียงไอ้เหี้ยยังพลาดเลย มีอย่างอื่นโชว์ไหม
ขอดูคุณขอดูผมจัดให้
ได้
คุณขอดูผมจัดให้
ต้องจับให้ได้นะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายประจานสังคมเลยว่ามาหลอกลวงกันอย่าง
ไม่แต่ว่าเด็กเขาอาจจะเก่งจริงๆก็ได้นะพี่นะ
นี่คือลูกอะไร
ลูกปิงปอง
ปิงปองครับ
ถูกต้องหนู
ครับ
เดี๋ยวหนูหยิบมาให้อาเขาดูเลยโดยที่ปิดตาหยิบแล้วบอกตัวเลขโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสมาธิตั้งมั่นจับถือลูก ไม่เห็น พร้อมแล้วลูกนะ
ครับ
เริ่ม
ศูนย์ครับ
คุณดูใช่ไหมใช่บอกใช่ไม่ใช่บอกไม่ใช่
ใช่ครับศูนย์ใช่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  อีกทีนึง
สมาธิเอาเลขเดิมให้ได้
เอาเลขเดิมด้วยเหรอเอาเลขเดิมมา
เอาเลขเดิม เอาให้ได้สมาธิตั้งมั่น
เลขเดิมครับ
เลขเดิม
เฮ้ย
ศูนย์ ศูนย์เฮ้ย
นี่
ไปแล้วนะ
สวยงามสวยงาม
ดูดิ
เฮ้ยศูนย์ โคตรเก่งเลยว่ะ เฮ้ย
ศูนย์
เห็นไหม
อัจฉริยะ
เดี๋ยว น้องมีแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลยมีศูนย์หมดเลย
อ๋อคนละศูนย์อันนี้ศูนย์วัฒนธรรมศูนย์เศรษฐกิจศูนย์บำบัด
เฮ้ยน้องอย่ามาหลอกกันอย่างนี้ดิตลกอะไรกับพี่เนี่ย
พี่อันนี้ชวนหัวผมอยากให้พี่คลายเครียดเอาของจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกผมเนี่ย เอาตะกร้าฟุตบอลลูกบอลเนี่ยไว้ด้านหลังและหยิบมาคุณเชื่อไหมว่าสามารถหยิบแล้วรู้ว่าสีอะไร
ทายสีเหรอ
ถูกต้อง พร้อมนะลูกสมาธิตั้งมั่นเริ่ม
ทำไมเขาไม่ตอบล่ะสีอะไรอะ
เขียวครับ
ถูกอะ
จับมาลูก
สองสามลูก ทำไมนานจัง
เหลืองครับ
เป็นไงเป็นไงครับ
ทำไมหน้าเขาไม่นิ่งเลย
เหลืองครับ
เหลือง เฮ้ยเดี๋ยวนะสามสีนี่คือถูกทั้งหมดเลยนะ
พี่ว่าแว่นมันมองลอดออกมาได้ป่าวะ
ดูลูกคนเล็กถูกไหม ดูไหมฮะก่อนที่จะไม่ดูเขาไอ้หนูพร้อมไหมลูก
พร้อมครับพร้อมครับ
น้องเนนี่เปิดตาก่อนเอโก้โอเค
สัตตาแทบกลับตาแทบกลับ
พร้อมนะลูกนะ
ครับ
หยิบลูก
เขียว
หยิบไป
ไอสัตว์ลูกแรกก็พลาดแล้ว
โอ้ แน่นอนเลยครับแดงครับ
ดี หยิบไปลูก
สีม่วงมังคุดเลยครับอันนี้
เดี๋ยวมันไม่ถูกสักลูกเลยนะ นี่เอาตลกวะเนี่ยน้องหนูประทายไม่ถูกสักลูกเลยแต่คนแรกโอเค
เอามาขั้นเสียงหัวเราะ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ปาลูกบอลโดยที่ลูกผมเนี่ยไม่หันมามองเลยครับลูกฟุตบอลจะไม่โดนตัวลูกผมเลย
ให้เขาหลบเองเหรอ
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างถ้าหลบได้เนี่ยเชื่อหน่อยอย่างเงี้ย
สมาธิ ตั้งมั่น เริ่ม
เฮ้ย
ไป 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 เด เร็วปล่อยขึ้นเดลูกไป เร็ว
โอ้ดี ถือว่าใช้ได้ให้พวกผมลองปาได้ไหม
ใครก็ได้คุณมีวิชาหรือเปล่า
ปาพวกนี้ต้องใช้วิชาด้วยเหรอ
มันต้องมีวิชา
เอาน้องชายผมก่อนเลยหันหลังอย่างเงี้ยหันหลังอย่างเงี้ยอ่ะน้องก่อนเลยเอา1 2 3เฮ้ย1 2 3เฮ้ย1 2 3เฮ้ยอ้าวพออันนี้ไม่ได้นัดกับเขาใช่ไหม
ไม่เลยฮะพี่
เดี๋ยว
เก่งมากเลยอะ
ขออีกทีนะลูกนะแต่ผมไม่ใช้ลูกบอลผมจะใช้กระป๋องกาแฟ เอาหนูยืนลูกหนูยืนเลย ไอ้หนูทางนี้ลูก มาทางนี้ลูก
นี่คุณจะบ้าเหรอ
เอาคนหลบได้หลบเก่งอะ
เอ้าไอ้หนูลองลูก
นี่ไง พร้อม1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 3 2 1 2 3
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย หันไปหาพ่อมึงเลยปะ โอ้โหไอ้นี่ก็ฟางสนุกเลยเนาะ
อ้าวแล้วบอกตาทิพย์ไงให้น้องหลอกลวงประชาชนเนี่ย
ครับ
อ้าว
พอดีผมอยากให้ลูกผมโด่งดังในโลกโซเชียลฮะ
พาลูกมาทำมาหากินอย่างนี้ได้ไงทำไมไม่พากันไปเรียนหนังสืออะ
โถแก่ขนาดนี้ใครก็จะรับนะครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ